สำหรับปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบน นั่นก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ที่ยังคงแผ่ปกคลุมลงมาบริเวณประเทศไทยตอนบนครับ
ม้า หนูจะไปเป็น Entrepreneur ขายของใน Lazada
ว่างมากก็ไปหางานทำให้มันเป็นหลักเป็นแหล่ง
แต่หนูเป็นเด็ก Gen Z หนูอยากมีกิจกรรมเป็นของตัวเอง
แล้วเธอจะขายอะไร
เสื้อผ้า
เด็กสมัยนี้คิดอะไรตื้นๆ Business Model Canvas อะรู้จักไหม Target Consumer คือใคร อยู่ segment ไหน และก็วาง position ร้านแกไว้ยังไง
นี่มารู้เรื่องพวกนี้ได้ไง
ทุกครั้งที่ฉันถูบ้านซักผ้า หูฉันอะมีแต่พอดแคสต์ Success Source ทั้งนั้นแหละ แค่คำถามง่ายๆแค่เนี้ยแกยังตอบฉันไม่ได้เลย
ที่ Lazada เรามีฐานลูกค้าหลายสิบล้านคนครับ เลือกได้เลยครับว่าจะขายให้ใคร จะเหนือใต้ออกตกกงแปะมา Gen X Y Z Alpha Beta Gamma Carbonara Alpaca Paprika Capybara Bologna ได้หมดเลยครับ
เพื่อนเล่นเหรอ พ่อนายกนี่ใคร
ขอแนะนำค่ะ ผู้ช่วยหนู Regional Business Intelligence Buyer Growth
แล้วในช่วง Digital Transformation อย่างเนี้ย แกเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ยังไง
คุณจักริน
สงสัยต้องล็อกบ้านละ
สวัสดีครับคุณแม่ ถ้าสมัครขายของกับ Lazada เรามีสิทธิพิเศษฟรีสำหรับร้านค้าใหม่ไม่ว่าจะเป็น ฟรีค่าธรรมเนียมธุรกรรม ค่าธรรมเนียมการใช้บริการ Marketplace โปรแกรมส่งฟรี โปรแกรมเงินคืนทุกวันปองส่วนลดแคมเปญกระตุ้นยอดขายทีมงานดูแลร้านค้าส่วนตัวคอร์สเทคนิคการขายที่ Lazada University
แล้วถ้า worst case scenario เกิดขายไม่ดีขึ้นมาแกจะทำยังไง
คุณแม่ครับ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ในเคสที่มียอดขายไม่ถึงเป้า เรามีเครื่องมือวิเคราะห์ธุรกิจ ที่จะมาช่วยวิเคราะห์สาเหตุและสถิติหลังบ้าน เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้า Entrepreneur ทุกคนสามารถหาวิธีรับมือได้อย่างถูกต้องครับ
นี่แกเอาเงินที่ไหนมาจ้างคนพวกนี้
พี่เขาบอกว่าฟรีไม่คิดเงิน
ยากดิ ของฟรีก็เงี้ยยุ่งยากไปหมดเลยเฮีย
มามันจะมีแม้ Lazada เขาจะแบบ นี่นี่ชวนทุกคนมาขายของแต่ทำให้มันยุ่งยากกันเถอะ ม้าเขาต้องทำให้มันง่ายดิ ใครจะทำให้มันยากอ่ะ
ปังปุริเย่
ฟรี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 
ยาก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 
ม้า ฟังหนูนะ เปิดร้านกับ Lazada สมัครง่าย สมัครฟรี แค่หนึ่งนาที แถมมีคนช่วย เก้าสิบ วัน
ดี งั้นฉันจะขายบ้าง และถ้าฉันขายดีขึ้นมา ฉันจะได้ขึ้นเวที เท็ด Talk ออกพอดแคสต์ Success Source ขึ้นปก Asian Week เปิดคอร์สสอน Marketing รว
นี่อะไร แกคิดจะขายของเหรอ
แปลไม่ต้อง เดี๋ยวมาจัดการเอง กราฟิกมา ดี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 
เปิดร้านกับ Lazada ผ่านแอป Lazada Seller Center สมัครง่าย มีฐานลูกค้าหลายสิบล้านราย แถมมีทีมงานคอยให้คำแนะนำ สอนใช้เครื่องมือเพื่อเพิ่มยอดขายนานถึง เก้าสิบ วัน Lazada Seller Center ขายง่าย สมัครฟรี มีคนช่วย